แม่แม่ดู
โอ้เปียง
แม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหรือยังคะ โอ้โหคนสวย ไปไหนอะลูก ไม่มีอะไรให้กินเลยแม่
มาตอนนี้คือแบบ <laughs> นู้จะมีของกินนะ
ไม่มีอะไรให้กินเลยค่ะ มีอะไรให้หนูขโมยให้ช้างได้บ้างไหมคะพี่เทียน <laughs> มีอะไรให้ขโมยให้ช้างได้บ้างอ๋อนี่ไงพี่เทียนกำลังจะเอาหญ้ามาให้
นี่นะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอยากออกมาเหรอลูกเดี๋ยวก่อนพวกเธอใจเย็นๆก่อนพนักงานต้อนรับโอ้โห
โอ้เปียงกุ้ง โอ้โอ้โอ้ <laughs> ไม่ลั่นแล้วนะหนู
โอ้โห พี่เดี๋ยวขาเจ็บมาลูก พี่อย่าไปปีนนะคะเดี๋ยวขาพี่เจ็บนะคะ เข้าใจไหมคะ ในนี้มีสัญญาณอยู่หรือ มาแล้วอาหารมาแล้วนี่
นะสัญญาณมายังอ่านเมนสิปลดปาน
<laughs> อ่านเมนซีนะคะ เอาล่ะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีแม่ๆนะคะที่กำลังเข้ามารับชมตอนนี้เราอยู่กันกับน้องมีนาพาเพลินเย้ดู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 แม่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 ดู
โอ้เปียงจะออกขึ้นได้นะ
แม่ดูนางสิ
โอ้
ขอเบียดหน่อยค่ะขอเบียดหน่อยค่ะขอเบียดแม่หน่อยค่ะ โอ้โห โอ้โหหน้ามันเขี้ยวจังเลย
อ่าแย่งคาปากแม่เอา
วันนี้คือตาใสแป๋วมากวันนี้น้องหลับไปบ้างหรือยังคะพี่เทียน หลับไปแล้วหลับไปช่วงกี่โมงเอ่ย อ่า อ๋อหลับไปตอนสิบโมงประมาณนานไหมคะหลับนานไหม หนึ่งชั่วโมงโหหลับเยอะอยู่นะตาใสแป๋วเชียวนะคะ
เอาแม่ไม่ให้ลูกได้กินหญ้าเลยอ่ะลูกกำลังจะคว้าแม่คว้าก่อน
เออเอาสิเอาสิเออเอาสิอันนั้นดูโอ้โหโอ้โห ก็คึกคักมากเพราะว่านอนไปตั้งหนึ่งชั่วโมงแล้วโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหแม่
แม่เบาๆแม่
แม่เวลาฟาดหญ้าแม่ระวังโดนหน้าลูกเลยนะคะ <laughs> เขาแล้วฟาดหน้าลูกเพี้ยนะคะ <laughs> ไม่สนใจนะคะ เออเรื่องกินเรื่องใหญ่มากนะคะ ทำอะไรคะพนักงานต้อนรับก็โอ้โห อลังการมากพนักงานต้อนรับเรานะคะ ไงคะสวัสดีค่ะพี่ไม่มีขนมเลยลูก พี่ไม่มีขนมเลยค่ะ พี่ระวังเจ็บขานะคะลูก เดี๋ยวเกิดอาการเคล็ดขัดยอกนะคะเพราะว่า เออเป็นช้างที่ค่อนข้างผอมนะคะ <laughs> น้ำหนักจะไปลงเยอะเวลาที่น้องกดต่างๆนะลูกนะเออต้องระวังนะลูกนะคะ
เอาเอา
เออกินเออกินหญ้าโชว์สิลูกเออกินก้านโชว์สิกินก้านโชว์แม่แม่สิ
อืม
แซ่บบอกนะคะ
พี่เอกมาแล้ว
พี่เอกมาแล้วครับผมแน่
ไปไปล็อกคอมาสัมภาษณ์หน่อย
<laughs> พ่อเอกมาไวโอ้โหมาพร้อมอุปกรณ์อะไรคะเนี่ยปลาเหรอ
ตักกุ้งก่อน
อ๋อไปจับปลาที่ไหนอะคะ อ๋อในอ่างต่างๆเออที่เขาให้จับได้แม่เห็นไหมพี่ควานหนูทักษะในการหาของกินคือรสมากนะคะ
พ่อเอกมาแล้ว
วิถีควานเห็นไหมแม่มันรสนะมันปัง
พ่อเอกมาแล้ว
อยู่ไหนก็ไม่มีวันอดแม่อยู่กับพี่ควานนะหนูบอกเลยนะคะ
เอาพ่อเอกมาแล้ว
ถ้าเอาดิฉันไปปล่อยในป่าน่าจะเสียชีวิตแต่ว่าพี่ควานเราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้แบบสบายสบายนะคะ
เอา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  เอาเอาน้อยเอาเอา
โอ้โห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 
มันจะขำมันนั่นเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
เบาๆ
ค่อยๆกันลูกแม่เห็นรอยย่นที่เท้าว้าว
โอ้นั่นโอ้นั่น
ต้มนอนเลยลูกนอนเลยเออนั่น
อืม
เออเสียหลักเล็กน้อยค่ะเพราะตรงนี้มันเป็นร่องพอดีนะคะ นี่เราต้องทำเป็นร่องรอบๆบริเวณชายคานะคะเพราะว่าเวลาที่ฝนตกน้ำจะได้ไม่ขังเพราะว่าด้านในชายคาจะเป็นที่นอนของน้องกับแม่นะคะนี่ก็ทำทางน้ำไว้ให้น้ำไหลผ่านออกไปเวลาที่ฝนตกหนักๆนะแม่ ช่วงนี้ฝนตกเยอะมากนะคะแล้วก็ ปางช้างหลายๆปางนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนะคะพวกเราศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะขอให้เจ้าหน้าที่พี่ๆควานช้างรวมถึงน้องช้างทุกเชือกนะคะปลอดภัยเนาะ หลายที่ก็ทำการอพยพช้างกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ฮันเรียกพ่อเอกหน่อยแล้ว
ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเราเองนะคะก็นำโดยท่านผู้อำนวยการสำนักสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์นะคะ ท่านผอ.สุรชัยอินวิเศษนะคะรวมถึงทีมสัตวแพทย์แล้วก็พี่ๆทีมหน่วยช่วยชีวิตช้างนะคะก็ได้ออกเดินทางไปแล้วเมื่อวานนะคะเพื่อที่จะทำการ ช่วยเหลือนะคะในส่วนของช้างแล้วก็ ปางช้าง ที่อยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัยทั้งหมดเลยนะคะเท่าที่เราจะช่วยเหลือได้นะคะยังไงก็ติดตามข่าวสารกันต่อไปนะคะว่า ที่ไหนยังขาดแคลนอะไรอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราน่าจะได้มีการประสานงานกันต่อนะคะ
มีโอเปร่าหมา
โอโอเปร่าหมาด้านบนนะคะประมาณแปดสิบชีวิตนะคะที่จะเห่าหอนอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะ
โว้โว้โว้
ได้ยินไหมแม่แม่จะได้ยินกันไหมนะคะ ปีนอีกแล้วเหรอลูก เออเอาปีนค่ะโชว์นะคะนี่ไงเมื่อกี้พี่กินหญ้าตรงก้านแล้วพี่ก็คายเป็น เยื่อใยออกมาแบบนี้นะคะ
คลายเหมือนคนแก่คลายหมากอ่ะ
เออเหมือนคายเช่นหมากนะคะถ้าเป็นช้างก็จะเป็นการคายชันอ้อยออกมานะคะกินแต่น้ำหวานพอนะคะ เออเขาแล้วเราพูดถึงเรื่องแสนชัยไปในไลฟ์วันหนึ่งแล้วก็เอ่อมีผู้ชมทาง YouTube มาเม้นบอกว่าทำไมแบบใช้ตั้งแต่สามขวบเลยเหรอคะเพราะว่าตอนแนะนำตัวในลานแสดงอ่ะก็คือแนะนำตัวว่าเอ่อพลายแสนชัยอายุสามขวบนะคะ น้องอายุสามขวบสิบเอ็ดเดือนนะคะ <laughs> ก็คือในเดือนพฤศจิกาเดือนหน้านี้ก็จะครบก็จะครบ เต็มสี่ขวบแล้วนะคะสำหรับการนำน้องช้างมาฝึกอะค่ะในช่วงอายุสามขวบถือว่าเป็นเกณฑ์ปกตินะคะที่เราจะนำน้องช้างเข้าโรงเรียนเพราะว่าเป็นช่วงที่ช้างเขากำลังปรับตัวเรียนแบบพฤติกรรมรวมถึงกำลังจดจำแล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเพราะฉะนั้นแล้วช้างในช่วงสามขวบซึ่งเป็นช่วงที่เขาหย่านมแล้วนะคะเราก็จะนำน้องช้างเนี่ยมาเข้าโรงเรียนทั้งช้างขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เองรวมถึงช้างจากปางช้างเอกชนด้วยก็จะเป็นที่รู้กันในวงการชาวช้างว่าอายุสามขวบก็จะเป็นเกณฑ์ที่น้องเหมาะสมที่จะเข้าโรงเรียนที่สุดนะคะ ดังนั้นเวลาที่มีน้องช้างอายุสามขวบอะค่ะก็จะมีการ นำน้องช้างมาฝึกเข้าโรงเรียนนะคะโดยทีมครูฝึกของเรานะคะเป็นครูฝึกผู้เชี่ยวชาญในการฝึกช้างเด็กน้อยนะคะขั้นตอนของการฝึกนะคะเราก็จะทำการฝึกช้างเชิงบวกเนาะโดยการที่จะให้ลูกช้างกับแม่ช้างเนี่ยเดินทางมาที่โรงเรียนฝึกลูกช้างของเรานะคะพร้อมกันเลยในกรณีที่เป็นน้องช้างที่กำพร้านะคะเขาก็จะมีแม่รับหรือว่ามีพี่สาวนะที่สนิทสนมเป็นช้างที่เขาสนิทกันไว้วางใจกันเนี่ยให้มาด้วยนะคะเพื่อที่ลูกช้างเนี่ยจะได้ไม่เครียดแล้วก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวเนาะพอมาถึงอะค่ะเราก็จะให้เขาปรับตัวเข้ากับพื้นที่ใหม่ในโรงเรียนฝึกลูกช้างของเราก่อนนะคะก็แล้วแต่ช้างแต่ละเชือกจะมีระยะเวลาในการปรับตัวไม่เหมือนกันเนาะเราก็จะดูครูฝึกอะก็จะดูว่าช้างยังตื่นไหมกินได้ปกติไหมขับถ่ายปกติไหมนอนปกติหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าเขาเริ่มกินเริ่มนอนปกติเนี่ยก็แสดงว่าลูกช้างเนี่ยสามารถปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยๆเริ่มทำความรู้จักกับช้างไปจับสัมผัสเอาอาหารไปให้ก่อนให้เขาคุ้นกับกลิ่นกับเสียงของครูฝึกของพวกเราก่อนนะคะพอเริ่มคุ้นกันแล้วเนี่ยทีนี้เนี่ยช้างก็จะไม่กลัวละแล้วก็คุ้นเคยกันละนะช้างก็จะไม่เครียดนะคะก็จะเริ่มทำการฝึกด้วยแบบฝึกหัดง่ายๆก่อนอย่างเช่นการเดินเข้าหลักหลักก็จะเป็นเหมือนไม้สองฝั่งนะคะแล้วก็ให้น้องช้างเดินเข้าไปตรงกลางเพื่อที่จะฝึกให้ช้างเนี่ยมีความนิ่งมากขึ้นเพราะว่าปกติลูกช้างจะค่อนข้างซนเนาะเขาจะดุกดิกตลอดนะคะฝึกให้เขานิ่งก่อนโดยการเอาอาหารไปล่อด้านหน้าคอกนะคะแล้วก็ให้เขาเดินเข้ามาถ้าเขาทำตามคำสั่งได้ก็จะมีการชื่นชมนะคะการจับสัมผัสเขาอย่างเช่นการลูบหัวแล้วบอกว่าดีดีมากเก่งมากแบบนี้นะคะเขาก็จะรู้สึกว่าอ่านี่ได้รับคำชื่นชมแล้วก็ได้รับรางวัลเป็นอาหารด้วยนะคะ ส่วนแม่ช้างหรือว่าช้างที่สนิทกับเขาที่มาด้วยกันน่ะเราก็จะค่อยๆมัดเขาให้อยู่ห่างกันทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะคะจนเขาเริ่มมีความคุ้นชินแล้วตัวแม่ช้างเองอ่ะก็จะไว้ใจครูฝึกเพราะว่าเห็นทุกวันว่าอ๋อฝึกแบบนี้นะเขาจะทำแบบนี้กับลูกฉันนะปลอดภัยไม่มีปัญหาลูกไม่เครียดช้างลูกช้างไม่ร้องไม่ตกใจนะคะแม่ช้างก็จะเริ่มสบายใจขึ้นพอสบายใจขึ้นแม่ช้างก็จะเริ่มไม่สนใจลูกแล้วทีนี้พอแม่ช้างไม่โฟกัสที่ลูกมากอะค่ะเราก็จะค่อยๆแยกเขาออกจากกันเนาะจนกระทั่งแม่ช้างเนี่ยสามารถเดินทางกลับไปทำงานที่ปางช้างได้ตามปกติส่วนลูกช้างก็จะอยู่กับเราต่อไปนะคะวิธีการฝึกช้างเชิงบวกเนี่ยเรามีการพัฒนาแล้วก็ ปรับปรุงนะคะจากข้อเสียต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตเนาะในอดีตอาจจะมีการพิธีการผ่าจ้านหรือว่าการฝึกที่ดึงแม่ออกจากลูกเลยทันทีเพื่อที่จะเอามาฝึกแล้วการฝึกก็อาจจะมีการบทลงโทษค่อนข้างรุนแรงนะคะเพื่อที่จะให้ลูกช้างเนี่ยทำตามคำสั่งได้ในระยะเวลาสั้นอาจจะใช้เวลาฝึกแค่อาทิตย์หรือสองอาทิตย์แต่เราปรับเปลี่ยนเป็นวิธีการฝึกช้างเชิงบวกเนี่ยก็จะมีการนำแม่ช้างมาอย่างที่บอกเนาะเพื่อให้ลูกช้างเขาสบายใจแล้วก็รู้สึกอบอุ่นใจเพราะยังมีแม่หรือว่ามีช้างที่สนิทกับเขามาด้วยนะคะรวมถึงได้ทำความรู้จักกับครูฝึกก่อนแล้วก็ระยะเวลาในการฝึกเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานขึ้นอาจจะเป็น หนึ่งถึงสาม เดือนอย่างเงี้ยนะคะในการที่จะฝึกให้เขาได้หลากหลายคำสั่งซึ่งคำสั่งช้างเนี่ยก็จะมีหลากหลายคำสั่งเลยที่ให้ลูกช้างได้รู้นะคะอย่างเช่นวิธีการขึ้นลงช้างของพี่ควานนะคะขึ้นลงด้านข้างด้านหน้าทำยังไงคำสั่งมีคำว่าอะไรบ้างอย่างเช่นคำว่าแตกลงคือการสั่งให้ลูกช้างเนี่ยก้มหัวลงเพื่อให้พี่ควานขึ้นลงจากด้านหน้าได้นะคะหรือว่าคำว่าส่งสูงส่งสูงก็คือการยกขาเพื่อที่จะส่งพี่ควานขึ้นบนคอเขาได้คำสั่งซกนะคะคือการถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำสั่งต่างๆที่ลูกช้างจะต้องเรียนรู้แล้วก็สามารถปฏิบัติได้อย่างคล่องแคล่วนะคะแล้วเราก็จะส่งลูกช้างเนี่ยกลับปางช้างเอกชนไปหรือว่าลูกช้างของเราเองก็จะได้เริ่มทำงานนะคะแล้วก็ทำความคุ้นเคยกับช้างเชือกอื่นๆที่อยู่ในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเราอย่างเช่นน้องแสนชัยเองอะค่ะพอฝึกได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะฝึกได้ดีแล้วก็จะเริ่มเดินออกจากโรงเรียนฝึกเดินนะคะไปด้านนอกดูซิว่าน้องตกใจไหมเวลาไปเจอช้างเชือกอื่นเจอรถด้านนอกตกใจไหมเดินบนถนนวิ่งหรือเปล่าตื่นหรือเปล่านะคะถ้าอาการเป็นปกติดีแล้วทำไมจ๊ะก็จะนำน้องเข้าไปสู่ห้องเรียนของช้างนะคะเพื่อเป็นการที่จะทบทวนคำสั่งให้น้องเรื่อยๆเนาะรวมถึงเป็นการฝึกให้น้องได้อยู่กับสังคมช้างเชือกอื่นๆด้วยนะคะเป็นการปรับความคุ้นเคยด้วยไม่ใช่ว่าช้างทุกเชือกจะเข้าไปในอยู่ในห้องเรียนของช้างได้เลยนะแม่เราต้องฝึกก่อนนะคะแล้วก็จะต้องนำทดลองนำช้างแต่ละเชือกเนี่ยไปอยู่กับช้างในห้องเรียนก่อนว่าเขาเข้ากันได้ไหมน้องช้างนิสัยเหมือนเราเลยนะคะมีชอบกันรักกันมีหมั่นไส้กันมีเกลียดขี้หน้ากันตบตีกันเนี่ยมีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องหาจุดให้เขาอยู่อย่างเหมาะสมกับช้างเชือกอื่นๆเพราะว่าน้องช้างเนี่ยเขาเป็นสัตว์สังคมเนาะยังไงเขาก็ต้องอยู่กับช้างเชือกอื่นๆเป็นกลุ่มเป็นโขลงของเขานะคะนี่ อันนี้คือเรื่องราวของการฝึกช้างแล้วก็ช่วงอายุที่จะต้องเหมาะสมกับการฝึกนะคะไม่เด็กค่ะไม่เด็กนะคะสามสี่ขวบก็คือเนอร์เซอรี่เนาะพี่ต่ายเนาะใช่ไหมเข้าเนอร์เซอรี่เหมือนเด็กๆอ่าเหมือนลูกๆเราเลยนะคะ
อืม <coughs>
ไปเนอร์เซอรี่หรือยังคะคุณพร้อมจะไปเนอร์เซอรี่หรือยังคะคุณนะคะ
โอ้โห
โอ้โหอยากไปเนอร์เซอรี่เหรอคะมาค่ะจับมือค่ะไปเนอร์เซอรี่กันค่ะ
เนี่ยสปา
ค่ะ ยังไงต่อคะ โอเคค่ะ ยังไงคะจะไปกันไหมคะตกลงไปโรงเรียนหรือยังคะจะไปโรงเรียนหรือยังคะพร้อมไปโรงเรียนหรือยังคะเด็กหญิงงาเนี่ย ยังไม่พร้อมนะคะเพราะว่าอายุยังไม่ถึงค่ะอยู่อ้อนแม่ไปยาวๆเลยค่ะนะคะ
จนจนกว่าจะสูงจนดูดนมแม่ไม่ได้ใช่ไหม
เออ ใช่ดูดนมแม่ไม่ได้ก็จะต้อง
เพราะตอนนี้รู้สึกว่าบาลันก็เริ่มแล้วนะ
หย่านม ใช่บารัน
ดูดไม่ได้ละ
เริ่มไม่ถึงใช่ไหมเริ่มไม่ก้มต่ำนะคะไม่ไหวนะคะบารันนี่หุ่นดีนะคะ หุ่นดีทรงดีสูงยาวเข่าดีเหมือนคุณพ่อคุณแม่นะคะพระเมฆกับใบตองก็ค่อนข้างเป็นช้างที่สูงอยู่นะคะขายาวแล้วนี่เหมือนใครอะเธอทำไมเธอป้อมแบบนี้นะคะเธอเหมือนใครอะเธอ <laughs> สมศรีเหรอ <laughs> เธอจะเป็นทรงไหนช้างทรงสเมิร์ฟเหรอยังไงดีนะคะ พ่อเอกพ่อเอกไหนคะ อ๋อจะเอาข้าวโพดให้มีนากิน
ปอบ
แหมเดี๋ยวต้องแกะก่อนไปช่วยพี่เอกแกะข้าวโพดดีกว่า
อ่าอ่าดินดินดินขดขวัญละ
เดี๋ยวเอามาให้น้องมีนาช่วงนี้ชมความน่ารักกันไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาช่วยพ่อเอกเตรียมข้าวโพดก่อน
ชวนชวนพี่เอกคุยด้วย
ใช่ ปอก นี่คือของช้างเด็กเราต้องปอกเหรอคะ
ครับ
อ่า กล้วยต้องปอกอยู่ไหมคะไม่ได้เดี๋ยวนี้เขากินแบบทั้งเปลือกได้ละได้สิ
เอามีนะ
เล็กน้อย นี่แค่ช่วงแรกๆนะคะน้องเปลือก
มาที่หนูใกล้มาหนู
ให้ เก่งมากเหรอ นี่อาหารวันนี้มีอะไรบ้างคะ
มีแตงโมครับ
มีแตงโมมีอะไรคะ
ก็ข้าวโพด
ข้าวโพดอันนี้เป็นอาหารเสริมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วคุณหมอให้ได้เยอะไหมคะต่อวันอาหารเสริม
ก็พอประมาณ